วันนี้เราอยู่ใน King Legacy นะครับ และในคลิปนี้ผมจะมาสอนทำเผ่า V3 หมดทุกเผ่าภายในเกมเลยนะครับ รวมถึงเผ่า Demon ที่เป็นเผ่าใหม่ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เผ่ามิ้งเผ่าแรกกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือทุกคนต้องมีเผ่ามิ้ง V2 ก่อนนะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือต้องหาเกาะเผ่ามิ้งให้เจอนะ ถ้าในเซิร์ฟมีเกาะเผ่ามิ้งมันก็จะขึ้นใน Legacy Post ประมาณนี้นะครับ อ่ะพอเราหาเกาะเจอแล้วนะ ก็ให้มาจัดการกับบอสตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะพอจัดการได้นะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ พอคุยเสร็จมันจะให้เราแก้ puzzle ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็แก้เรียบร้อยแล้วนะ พอเราแก้เสร็จก็ให้กลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้อีกรอบนะครับ แล้วมันจะให้ใช้ อะไรนะ Void Shard 10 อันนะครับ นี่ที่เป็นวัตถุดิบอันนี้นะครับ ซึ่งวิธีหาก็คือเราต้องลงดันที่โลก3นะครับเดี๋ยวผมพาไปลงนะแป๊บหนึ่งซึ่งดันมันก็จะอยู่ในเกาะใหม่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาก็อยู่กลางเกาะตรงนี้เลยนะ คือเราต้องลงให้ผ่านนะครับ ถึงเราจะได้ Void Shard มานะ พอเรามีครบ 10 อันแล้วเราก็ให้ NPC ตัวนั้นไป แล้วเราก็จะได้เผ่ามิง V3 มาครองแบบผมแบบนี้นะครับ มาดูตอนแปลงร่างกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ มา 3 2 1 ไปแปลงร่างครับ โอ้ โห เร็วมาก โอ้โห เร็วมาก อะไรจะเร็วขนาดนั้น เร็วเกินครับอย่างนี้เร็วเกิน แล้วเวลา PVP มันจะมีใครไล่ทันไหมเนี่ย โอเคสำหรับเผ่ามิง V3 ก็เหมือนจะเพิ่มแค่ความเร็วแค่นี้ใช่ไหม ถ้ามันเพิ่มแค่นี้จริงๆก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เผ่าต่อไปเลยนะครับสำหรับเผ่าต่อไปก็จะเป็นเผ่าเจ้าทะเลนะครับผม วิธีการทำก็ยังเหมือนเดิมนะ ให้หาเกาะให้เจอแล้วก็มีเผ่าเจ้าทะเล V2 ก่อนนะครับ พอมาถึงเกาะก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะ แล้วมันก็จะให้เราแก้ puzzle ตรงนี้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าคงต้องใช้เวลาแก้สักพักแหละ เพราะงั้นผมจะขอข้ามไปตอนที่ผมเสร็จเลยละกันนะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็แก้ puzzle เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอแก้เสร็จก็ให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะให้เราไปจัดการกับบอสตัวหนึ่งที่มันเกิดในดันโลก3นะ สำหรับบอสตัวนี้มันก็จะเกิดในชั้นที่3นะครับทุกคน มันจะสุ่มเกิดนะ เดี๋ยวผมขออัดใหม่ทีตอนที่ผมเจอมันเลยละกันนะครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เจอบอสตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเราต้องจัดการมันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จัดการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราจัดการบอสตัวเมื่อกี้เสร็จก็ให้เรากลับมาคุยกับมันใหม่อีกรอบนึงนะ แล้วมันก็จะให้เผ่าเจ้า V3 เรามาเรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เผ่าต่อไปเลยนะครับสำหรับเผ่าต่อไปก็จะเป็นเผ่า Demon นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอเกาะมาแล้วนะ อุ้ยเวลาเหลือค่อนข้างน้อยแหละ เดี๋ยวผมขอใส่ผลเพิ่มแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลัวทำเสร็จไม่ทัน อ่ะ ตอนนี้ผมใส่ผลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพอมาถึงก็ให้มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้เราไปแก้ puzzle นะ และก็แน่นอนว่าผมขอข้ามไปตอนที่ผมแก้เสร็จเลยแล้วกันนะ เพราะถ้าทุกคนมาดูผมแบบนี้น่าจะนานเลยแหละ แถมน่าจะปวดหัวกับความ 84,000 เซลล์ของผมด้วย โอเค ตอนนี้ผมก็แก้ puzzle เสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีบอสให้เราออกมาจัดการนะ ซึ่งเราก็ต้องจัดการบอสตัวนี้นะครับ อ่ะ พอเราจัดการเสร็จนะครับ ก็ให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้อีกรอบนึงนะครับ แล้วมันก็ จะให้เผ่าDemon V3 เรามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนแปลงร่างกันเลยนะว่าจะเท่แค่ไหน โอ้โห มีออร่าสีแดงครับแล้วผมเห็นว่ามันบินได้ด้วยใช่ไหมมาเดี๋ยวลองบินดู อุ้ยมันบินได้ด้วยครับทุกคนแต่ว่าเรื่องความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับแดดปกติเร็วกว่าโอเคสำหรับเผ่า Demon V3 นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเพิ่มอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่เผ่าต่อไปนะครับสำหรับเผ่าต่อไปก็จะเป็นเผ่าสกายเปีย V3 ครับพอมาถึงเกาะก็ให้บินขึ้นมาบนเมฆตรงนี้แล้วมันก็จะมี NPC ตัวหนึ่งอยู่นะครับให้เราคุยกับมันนะแล้วพอคุยเสร็จมันจะให้เรามายืนในแท่นในนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะให้เรายืนอันไหนก็ได้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็ให้เพื่อนเรามายืนนะเดี๋ยวเราเพื่อนผมบินมาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะได้สาธิตให้ดูนะว่าทำยังไงอ่ะพอเรากับเพื่อนเรายืนเสร็จนะครับรอสักพักมันก็จะมีบอสออกมาให้เราจัดการนะ อ่ะพอเราจัดการบอสตัวนี้เสร็จนะครับก็ให้เรากลับไปหา NPC ตัวเดิมอีกครั้งหนึ่งนะแล้วในครั้งนี้มันก็จะให้เผ่าสกาย V3 เรามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนแปลงร่างกันเลยนะ ชึบมาโหออร่าสีทองอลามนะครับนี่มันบินได้อย่างนี้เลยเหรอโอ้โห แต่ว่าเรื่องความเร็วนี่ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกับผลระเบิดตื่นเลยนะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือมันจะเป็นอมตะตลอด10วิที่เราแปลงร่างด้วยนะครับโอเคสำหรับเผ่าสกายก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันที่เผ่าต่อไปนะสำหรับเผ่าต่อไปก็จะเป็นเผ่ามนุษย์เงือก V3 ครับวิธีการทำก็เหมือนกับทุกเผ่านะให้มีเผ่ามนุษย์เงือก V2 ก่อนแล้วก็หาเกาะมันให้เจอนะครับพอมาถึงเกาะแล้วก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะให้เรามาจัดการกับบอสที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จัดการบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอจัดการเสร็จเนี่ยแล้วก็ให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้อีกรอบนะแล้วมันก็จะให้เราใช้Demon Trident ในการจัดการเจ้าทะเลนะครับผมซึ่งก็เป็นงานหยาบอีกแล้วนะเพราะว่ากว่ามันจะเกิดเนี่ยก็เป็นชั่วโมงเลยอะโอเคตอนนี้ก็ได้มีเจ้าเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้ Demon Trident จัดการมันนะซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าใช้อย่างอื่นทำ damage ได้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องลองดูนะครับว่ามันจะผ่าน quest ไหม อ่ะตอนนี้เจ้าก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับและปัญหาอย่างที่2นั่นก็คือเราต้องหาเกาะใหม่อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาหาสักพักเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เจอเกาะเผ่าเงือก V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพอมาถึงเกาะก็ให้กลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นนะว่าถ้าใช้อย่างอื่นทำ damage ด้วยเนี่ยมันจะผ่าน quest หรือเปล่านะปึ๊บ โอเค ใช้อย่างอื่นทำ damage มันผ่าน quest นะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาดูต่อแปลงร่างเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ชึบ อย่างเท่นะครับออร่า แล้วก็ผมเห็นเขาบอกว่ามันจะกัน damage 50% ด้วยใช่ไหมเรามาให้บอสตัวนี้ตีดูนะครับ ตอนมีเผ่ามันจะตีแล้วเข้ามัน 1,200 1,300 มีเผ่าหมดมันตีแล้วเข้า 2,000 กว่าเลยครับโอเคคือเผ่าเงือก V3 ก็จะกัน damage 50% นะแล้วก็อย่างที่ผมสงสัยคือผมอยากรู้ว่าถ้าเปิดเผ่าตอนลงน้ำมันจะหิวเลือดเร็วขึ้นได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ มันก็ มันจะเร็วเท่าเดิมหรือเปล่านะหรือว่าผมคิดไปเอง โอเคสำหรับเผ่าเงือก V3 ก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยให้หิวเลือดในน้ำเร็วขึ้นนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเจอกันที่เผ่าต่อไปนะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเผ่าสุดท้ายแล้วละมั้ง โอเคสำหรับเผ่าสุดท้ายของคลิปก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ V3 นะครับวิธีการทำก็ยังเหมือนเดิมมีเผ่ามนุษย์ V2 แล้วก็หาเกาะให้เจอนะ พอมาถึงเกาะแล้วก็ให้มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้เรามาจัดการกับบอสที่เกิดในปราสาทนี้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็จัดการบอสในปราสาทนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะให้เราไปจัดการกับบอสอีก 4 ตัวที่เรียงตามนี้เลยนะครับ ก็คือเริ่มจากบอสคาเคน บอสมังกร บอสปู แล้วก็บอสแชงโลก3ครับ พอเราจัดการทั้ง 5 ตัวเสร็จเนี่ย มันก็จะมีHeart Rot Gem นี่ครบทั้ง 5 เม็ดแล้วพอเรามีครบ 5 เม็ดก็กลับมาคุยกับตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอไล่จัดการบอสทีละตัวก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ใกล้จะจัดการบอสแชงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็เก็บผลแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็มี Heart Rot Gem ครบ 5 เม็ดเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำเผ่านั่นก็คือ เราต้องหาเกาะเผ่ามนุษย์ V3 ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงเลยแหละ เพราะงั้นเดี๋ยวรอผมหาเกาะทำเผ่ามนุษย์ V3 ใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เจอเกาะทำเผ่ามนุษย์ V3 ไปที่เรียบร้อยนะครับ พอมี Heart Rot Gem ครบ 5 เม็ดก็กลับมาคุยกับตัวนี้ได้เลยนะ พอคุยเสร็จมันก็จะให้เผ่ามนุษย์ V3 เรามาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนแปลงร่างกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไง แป๊บหนึ่งหามุมดีๆก่อนนะครับมา 3 2 1 ชึบ โอ้โห ออร่ามันไม่เท่เลยอ่ะ มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดอ่ะ แต่ก็ช่างเรื่องออร่าไปนะครับสำหรับความสามารถของเผ่ามนุษย์ V3 ก็คือ จะลด cooldown ทุก skill ลง 50% นะครับ น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง ถ้าข้อมูลผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็หมดไปแล้วสำหรับการสอนทำเผ่า V3 หมดทุกเผ่ามาในเกมนะครับ คือที่จริงผมน่าจะลงได้เร็วกว่านี้แหละ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำสักเท่าไหร่ ก็ขออภัยสำหรับการลงคลิปช้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ